เปิดราคาแล้ว NETA V รถไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เคาะราคาในไทย ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท NETA V สองพันยี่สิบสอง ใหม่เคาะราคาจำหน่ายคาดการณ์ ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท หลังได้รับการสนับสนุนจากภาครัฐจากราคาปกติ เจ็ดแสนหกหมื่น บาท พร้อมการรับประกันคุณภาพ ห้า ปี หรือ หนึ่งแสน กิโลเมตร และรับประกันแบตเตอรี่ แปด ปี หรือ หนึ่งแสนแปดหมื่น กิโลเมตร และฟรีแพ็กเกจเฉพาะเปิดตัวจนถึง สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ NETA ออโต้ไทยแลนด์ประกาศราคาจำหน่ายคาดการณ์ NETA V ใหม่อยู่ที่ ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท จากราคาปกติ เจ็ดแสนหกหมื่น บาท โดยเป็นราคาหลังได้รับการสนับสนุนรถยนต์ไฟฟ้าจากรัฐบาล โดยลูกค้าที่สั่งจองเฉพาะช่วงเปิดตัวจนถึง สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และรับรถยนต์ภายใน สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จะได้รับแพ็กเกจประกอบด้วยฟรี เอ ซี Wallbox Charger พร้อมค่าติดตั้งรับประกัน สอง ปี ฟรีประกันรถยนต์ชั้นหนึ่ง ฟรีค่าบำรุงรักษา หนึ่งหมื่น กิโลเมตรแรก ฟรีเครดิตชาร์จไฟ ดี ซี ที่ พี ที ที อี วี Charging Station มูลค่า เจ็ดพัน บาท เฉพาะ สามพัน คันแรกนอกจากนี้ลูกค้าที่ซื้อ NETA V จะได้รับประกันคุณภาพ ห้า ปี หรือ หนึ่งแสน กิโลเมตร รับประกันแบตเตอรี่ แปด ปี หรือ หนึ่งแสนแปดหมื่น กิโลเมตร ผ่านโชว์รูมและศูนย์บริการมากกว่า ยี่สิบสี่ แห่ง ทั้งในประเทศและปริมณฑลและต่างจังหวัด พร้อมทั้งสามารถรับบริการตรวจเช็คเบื้องต้นได้ที่ศูนย์บริการฟิตออโต้ภายในสถานีปตท NETA V ที่วางจำหน่ายในประเทศไทยมีหนึ่งรุ่นย่อยติดตั้งมอเตอร์ไฟฟ้า Permanent Magnet Synchron กำลังสูงสุด เจ็ดสิบ กิโลวัตต์ เก้าสิบห้า แรงม้า แรงบิดสูงสุด หนึ่งร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร สามารถเร่งความเร็วจาก ศูนย์ถึงห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ในเวลาต่ำกว่า สามจุดเก้า วินาทีพร้อมแบตเตอรี่แบบลิเธียมไอออนความจุ สามสิบแปดจุดห้า เค ดับเบิลยู เอช ในระยะทางขับขี่ราว สามร้อยแปดสิบสี่ กิโลเมตรต่อการชาร์จแต่ละครั้ง ภายใต้มาตรฐานการทดสอบ เอ็น อี ดี ซี NETA V รองรับการชาร์จไฟ เอ ซี แบบ Type ทู และ ดี ซี ชาร์จด่วนแบบ ซี ซี เอส สามารถชาร์จแบบ NETA Wallbox จาก ศูนย์ถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้ในเวลาราว แปด ชั่วโมง และชาร์จด่วนผ่านตู้ชาร์จสาธารณะ สามสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ในเวลาราว สามสิบ นาที ทั้งยังมีฟังก์ชัน วี ทู แอล สามารถจ่ายกระแสไฟฟ้าให้กับอุปกรณ์ไฟฟ้าภายนอกด้วยกำลังไฟสูงสุด สามพันสามร้อย วัตต์ อุปกรณ์มาตรฐานภายนอกของ NETA V ได้แก่ ไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์ฮาโลเจน พร้อมระบบเปิดปิดอัตโนมัติไฟส่องสว่างเวลากลางวันแบบ แอล อี ดี สปอยเลอร์หลังพร้อมไฟเบรก แอล อี ดี ไฟท้ายแบบ แอล อี ดี และล้ออัลลอยขนาด สิบหก นิ้ว ภายในห้องโดยสารถูกติดตั้งหน้าจอ Infotainment แนวตั้งขนาด สิบ สี่จุดหก นิ้ว รองรับการเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนผ่าน mobile hotspot และ ยู เอส บี ทั้งระบบปฏิบัติการ Android และ iOS หน้าจอแสดงข้อมูล การขับขี่แบบดิจิทัลขนาด สิบสอง นิ้ว เบาะนั่งหุ้มวัสดุหนัง พวงมาลัย multifunction ระบบปรับอากาศพร้อมไส้กรอง เอ็น เก้าสิบห้า กุญแจ smart key พร้อม Ride and Go Function ระบบเกียร์ไฟฟ้า ระบบเบรกมือไฟฟ้า พร้อมเบรกโฮ ระบบ cruise control และเบาะนั่งแถวหลังพับได้แบบชิ้นเดียวเป็นต้น ด้านระบบความปลอดภัยของ NETA V เวอร์ชันไทยติดตั้งถุงลมนิรภัยคู่หน้า ระบบควบคุมการทรงตัว ระบบเบรก เอ บี เอส ทับ อี บี เอส ทับ อี บี ดี กล้องมองหลังพร้อมเซ็นเซอร์กะระยะด้านท้าย ระบบดิสเบรกหน้า ดิสเบรกหลัง และระบบตรวจสอบความผิดปกติของลมยาง ที บี เอ็ม เอส เป็นต้น ราคาจำหน่ายคาดการณ์ NETA V ใหม่อยู่ที่ ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท ราคาจำหน่ายหลังได้รับการสนับสนุนจากคณะกรรมการยานยนต์ไฟฟ้าแห่งชาติ